สวัสดีครับผมนายกิตติภูมิ พรหมเอาะครูแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิชาอะไรเราไปดูกันเลยครับ ครับวิชาที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับในหน่วยที่1นะครับวิชาอาชีวะอนามัยปลอดภัยนะครับรหัสวิชา 20001-1001 นะครับระดับชั้นปวช 2นะครับ จุดประจำวิชานะครับมีอยู่3จุดประสงค์นะครับ1นะครับ เพื่อให้มีความเข้าใจหลักการ จัดการชีวอนามัยความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับตามพระราชบัญญัตินะครับ2เพื่อให้สามารถดำเนินงานด้านความปลอดภัยในการทำงานป้องกันและควบคุมอันตรายจาก สภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ3เพื่อให้มีกิจนิสัยที่ดีในการทำงานด้วยความรอบคอบนะครับอย่างรู้ถึงอันตรายนะครับและตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับ ครับในที่1นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับวิชาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับ เป็นวิชาบังคับในหลักสูตร นะครับประเภทวิชาอุตสาหกรรมนะครับเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ นะครับการจัดการความปลอดภัยนะครับในการทำงานนะครับการป้องกันอันตรายและโรคจากการทำงานนะครับ ความหมาย และความสำคัญของงานอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับหนึ่งเลยเราต้องมาดูก่อนนะครับอาชีวะ หมายถึงอะไรครับอาชีพนะครับ หมายถึงบุคคลที่ประกอบอาชีพการงานนะครับอนามัยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงสุขภาพ อนามัยนะครับ ตามความหมายที่องค์การอนามัยโลกให้คำจำกัดคำไว้ว่าสภาวะที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับและสามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้ดี นะครับต่อไปครับความปลอดภัย ปลอดภัยหมายถึงอะไรครับสภาพที่ปราศจากภัยคุกคามไม่มีอันตรายและความเสี่ยงใดๆนะครับ นอกจากคำทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ งานอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับการควบคุมดูแล สุขภาพอนามัยของผู้อะไรครับประกอบอาชีพ นะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสองนะครับการสูญเสียที่เกิดจากอะไรครับอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับเมื่อเราพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะครับเราจะแบ่งประเภทของการสูญเสียออกเป็นสองใหญ่ ดังนี้ครับหนึ่งนะครับสูญเสียทางตรงนะครับถึงอะไรครับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายไปนะครับอันเป็นผลเกี่ยวเนื่องจากการได้รับบาดเจ็บโดยตรง จากอุบัติเหตุได้แก่อะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ค่าบริการ รักษาพยาบาลนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเสียโดยตรงเลยนะครับสอง ค่าเงินทดแทนนะครับ ค่าทำขวัญ ค่าทำศพนะครับค่าประกัน ชีวิตนะครับอันนี้ก็คือการสูญเสียทางตรงครับ ความสูญเสียอะไรครับทางอ้อมหมายถึงอะไร คือหมายถึงค่าใช้จ่ายอื่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่จาก คำนวณเป็นตัวเงินได้นะครับนอกจากค่าใช้จ่ายทางตรงสำหรับอุบัติเหตุในแต่ละครั้งได้แก่อะไรนะครับ 1การสูญเสียเวลาของการทำงานนะครับอันนี้ก็เป็น ความสูญเสียทางอ้อมนะครับ2ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือได้รับความเสียหายนะครับ3หรือสินค้าที่ได้รับความเสียหาย นะครับ4ผลผลิตลดลงเนื่องจากกระบวนการผลิตขัดข้องต้องหยุดชะงักเนื่องจากเกิดอันตราย นะครับ5ค่าสวัสดิการต่างๆของผู้บาดเจ็บนะครับสิ่งที่จะต้องเป็นการสูญเสียทางอ้อมครับยังไม่หมดนะครับ6ครับ ค่าจ้าง แรงงานของผู้ป่วยซึ่งโรงงานยังไม่คง ขออภัยครับยังจ่ายตามปกติครับ ค่าจ้างแรงงานผู้ป่วยที่ สามารถมาทำได้ทางโรงงานก็ต้องจ่ายตามปกตินะครับ7การสูญเสียโอกาสในการทำกำไรเพราะผลผลิต ลดลงจากการหยุดชะงักของกระบวนการผลิตนะครับ8ค่าไฟค่าน้ำค่าประปา นะครับที่โรงงานยังจะต้องจ่ายตามปกติ นะครับแต่งานก็ยังไม่ ตันไปตามเดิมนะครับ9ครับการเสียชื่อเสียงของโรงงาน และภาพของงานนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในความเชื่อมั่นของ คนที่จะมาทำงานหรือลูกค้าในโรงงาน นะครับถ้าเราเกิด อุบัติเหตุโรงงานบ่อยความเชื่อมั่น ของลูกค้าก็จะลดลงนะครับ3นะครับสาเหตุของการ เกิดความไม่ปลอดภัยในการทำงาน สาเหตุหลัก แบ่งได้เป็น2ส่วนเหมือนกันครับหนึ่งเลย ได้แก่อะไรบ้างครับส่วนที่หนึ่งก็คือสาเหตุ นำ ของการเกิด อุบัติเหตุอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ2สาเหตุโดยตรงของการเกิด อุบัติเหตุจากการทำงานนะครับเราจะมาแรกครับสาเหตุนำของเกิด อุบัติเหตุจากการทำงานนะครับหนึ่งคืออะไรความผิดพลาดของจักรนะครับ ต่อมาก็คือไม่มีใครสอนหรืออบรมกับความปลอดภัย ไม่มีการบังคับให้ปฏิบัติตามกฎ ความปลอดภัยนะครับไม่มีการวางแผนและเตรียมงานด้านความปลอดภัยนะครับไม่มีการแก้ไข อะไรใดๆนะครับ5อันสุดท้ายไม่มีการจัดหาอุปกรณ์ คุ้มครองความปลอดภัยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับสาเหตุนำการ เกิดอุบัติเหตุ หรืออุบัติภัยจากการทำงานนะครับ 3.2 สภาวะทางด้านจิตใจของพนักงานไม่เหมาะสมนะครับ1ก็คืออะไรขาดความระมัดระวังนะครับ2มีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องในการทำงานนะครับ3ขาดความ ตั้งใจในการทำงานนะครับ4อารมณ์ไหวง่ายนะครับ5เกิดความรู้สึกหวาดกลัวนะครับ2ภาวะ 1.3 นะครับภาวะทางด้านร่างกายของพนักงาน ไม่เหมาะสมนะครับหนึ่งเลยหลักๆก็คือความอ่อนเพลียนะครับหลังจากที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานอย่างหนักหรือการเข้ากะเนื่องก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลีย นะครับ2หูหนวก ครับตาไม่ดีร่างกายไม่เหมาะกับงานที่ทำนะครับ5เป็นโรคหัวใจนะครับ ต่อไปจะมาดูสาเหตุโดยตรงของการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ ก็จะแบ่งได้ดังนี้นะครับสภาพงานที่ไม่ปลอดภัยนะครับหนึ่งก็คืออะไร แสงไม่เพียงพอนะครับเสียงดังมากเกินไปการระบายอากาศไม่เหมาะสม นะครับความสกปรกบริเวณที่คับแคบนะครับมีสารเคมีหรือเชื้อเพลิงนะครับพื้นที่พื้นผิวมีความลื่นนะครับ นะการสูญเสียเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ อะไรก็แต่นะครับ ต่อไป 3.2 เหมือนกันครับ การปฏิบัติงานโดยที่ไม่ปลอดภัยนะครับจะแยกออกเป็นระหว่างหัวหน้างานกับพนักงานนะครับเราจะมาดูในส่วนของ หัวหน้างานก่อน หัวหน้างานคืออะไรนะครับหัวหน้างานไม่มีการสอนอบรมพนักงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานนะครับไม่มีการแนะนำให้พนักงานปฏิบัติตาม กฎความปลอดภัยในการทำงานนะครับ3ไม่มีการแผนการเตรียมงานเกี่ยวกับความปลอดภัยครับ4ไม่แก้ไขจุดอันตรายครับ5หา และ ควบคุมความปลอดภัยครับส่วนงานต่อมาก็ในส่วนของพนักงานครับ1ใช้เครื่องจักร โดยพลการ นะครับ2ซ่อมแซมเครื่องจักรในขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ3ใช้เครื่องจักร ด้วยอัตราความเร็ว หรือใช้สปีดมันนะครับความเร็วนะครับที่ ยกเคลื่อนย้ายวัสดุด้วยท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ5ไม่สวมอุปกรณ์ป้องกันนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนพนักงานนะ4นะครับเราดู แนวทางการป้องกัน นะครับ วิธีการป้องกันมีหลายอย่างนี้นะครับ1โดยการออกกฎ ของงานขึ้นมานะครับให้มาตรฐานการทำงานและแนวทางการปฏิบัติงานทดสอบการดำเนินการและการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆไปอย่าง ถูกต้องนะครับได้ถูกต้องและปลอดภัยในโรงงานครับ2โดยการจัดมาตรฐานนะครับกำหนดมาตรฐานโครงสร้าง จากและขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆ ภายในงานให้สอดคล้องกับคุณสมบัติต่างๆ ของวัสดุนะครับ3โดยการตรวจสอบเพื่อติดตามการปฏิบัติงานของคนงานนะครับ โดยการทำวิจัยทาง ด้านเทคนิคนะครับเป็นการศึกษาวิจัย คุณสมบัติของวัสดุต่างโครงสร้างของการใช้ งานเครื่องจักรต่างๆนะครับหมดนะ อันต่อมานะครับโดยวิจัยการแพทย์นะครับเป็นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกายนะครับงานความต่างระหว่าง ภาวะสมกับสภาวะความพร้อมของร่างกายในการทำงานนะครับ โดยการวิจัย ทางจิตวิทยานะครับศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจคนงาน กับการอุบัติเหตุในการนะครับ ต่อมานะครับการวิจัยทางด้านสถิติเป็นการศึกษารวบรวมข้อมูลและวิจัยหาแนวโน้มของการเกิดอุบัติเหตุครับ มา โดยการ ศึกษา ให้การศึกษานะครับโดยการสอนวิชาวิศวกรรมความปลอดภัย ในมหาลัย และโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สุดท้ายนะครับโดยการฝึกอบรม โดยการอบรมงานทุกคนให้เข้ารับหน้าที่เพื่อให้มี งานที่ปลอดภัยที่สูงขึ้น นะครับ ครับผม ก็ ในหน่วยที่มีอยู่แค่นี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ รับชมสอนออนไลน์และนักเรียนน่ารักทุกคนครับสวัสดี